สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผู้ป่วยเบาหวานทุกวันนี้นะครับก็คือเรื่องของตับอ่อน ตับอ่อนของผู้ป่วยเบาหวานเสื่อมโทรมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านรู้ดีคนเป็นเบาหวานก็เพราะว่าตับอ่อนไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเพียงพอ ทีนี้เมื่อเป็นเบาหวานแล้วเนี่ย เหตุผลว่าทำไมถึงไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ ต้องใช้ยาตลอดชีวิตแล้วก็เมื่อเป็นเบาหวานเรื้อรังไปแล้วก็เกิดอาการข้างเคียงเช่นเบาหวานแห้งทำให้เกิดอาการแขนลีบขาลีบกล้ามเนื้อหายหมด ก็เพราะว่ามาจากเรื่องของตับอ่อนเสื่อมโทรมทั้งหมดเลย เพราะตับอ่อนทำหน้าที่หลักๆ3ประการด้วยกัน ประการที่1ตับอ่อนทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนอินซูลินเพื่อนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงาน คนที่เป็นเบาหวานไม่เป็นเบาหวานก็ตรงนี้แหละครับ นะครับเพราะว่าอินซูลินเสื่อมโทรม หน้าที่ของตับอ่อนข้อที่2ก็คือเรื่องของผลิตฮอร์โมนกลูคากอน เป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในการสร้างกล้ามเนื้อ นะครับดังนั้นคนเป็นเบาหวานเรื้อรังมักจะกล้ามเนื้อลีบเพราะว่าตับอ่อนเสื่อมฮอร์โมนกลูคากอนผลิตน้อยลง หน้าที่ของตับอ่อนข้อที่3ก็คือเรื่องของ ทำหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อยที่ไปย่อยโปรตีนที่ลำไส้เล็ก จุดวิกฤตอยู่ตรงนี้แหละครับ คนเป็นเบาหวาน ที่ไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ก็เพราะเหตุว่าตับอ่อนฟื้นฟูไม่ได้ ดังนั้นถ้าเผื่อเราต้องการที่จะหายจากโรคเบาหวานควบคุมเบาหวานได้มี เคล็ดลับข้อเดียว ฟื้นฟูตับอ่อนให้ได้ เพื่อให้ตับอ่อนกลับมาสามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ ให้ตับอ่อนกลับมาสามารถผลิตฮอร์โมนกลูคากอนได้และให้ตับอ่อนกลับมาผลิตน้ำย่อยที่ใช้ย่อยโปรตีนได้ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตับอ่อนเนี่ยผลิตน้ำย่อยที่ใช้ย่อยโปรตีนที่ลำไส้เล็กเนี่ย ตับอ่อนผลิตน้ำย่อยตัวนี้มากกว่า 50% ของการที่ร่างกายส่วนอื่นผลิตน้ำย่อยโปรตีนนะครับ ทีนี้เมื่อตับอ่อนเสื่อมไปแล้วร่างกายจึงฟื้นฟูยากครับเพราะว่าการที่เรากินเนื้อสัตว์การที่เรากินไข่การที่เรากินนมต่างๆพวกนี้ โปรตีนซึ่งเกิดจากอาหารเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถดูดซึมเข้าไปสู่ ร่างกายได้เพื่อนำไปฟื้นฟูตับอ่อน ตับอ่อนจึงฟื้นฟูได้ลำบาก นี่คือปัญหาของคนที่เป็นเบาหวานจึงไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ไม่สามารถฟื้นฟูตับอ่อนได้ ศูนย์ซีเกรนมีวิธีการแล้วครับที่สามารถจะฟื้นฟูตับอ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถฟื้นฟูให้ร่างกายนั้น มีโปรตีนสมบูรณ์เพื่อให้ตับอ่อนนั้นทำการผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้อย่างเป็นปกติมากขึ้น ผลิตฮอร์โมนกลูคากอนเพื่อจะให้ไปสร้างกล้ามเนื้อดีขึ้นและสามารถกลับไปผลิตฮอร์โมนหรือน้ำย่อยที่ใช้ย่อยโปรตีนได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง นั่นคือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ชื่อว่าแอมิโนไบซีเกรนครับ ตัว myzegrain นี่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็นทั้งหมด 9 ชนิดด้วยกัน อยู่ใน 1 เม็ดของตัว myzegrain ตัวกรดอะมิโนจำเป็นนี่แหละครับจึงเป็นตัวที่สำคัญในการตอบโจทย์ในการซ่อมตับอ่อนฟื้นฟูตับอ่อนได้เพราะเหตุว่า เมื่อเรารับประทานตัวกรดตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นกรดอะมิโนจำเป็น ที่เป็นหน่วยย่อยของโปรตีน ดังนั้นโมเลกุลมันจะเล็กมาก ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างเต็มที่ซึ่งต่างกันกับการดูดซึม โปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์มาจากไข่มาจากนมเพราะพวกนั้นเป็นโปรตีนขนาดใหญ่ แต่โปรตีนจากอะมิโน myzegrain เป็นโปรตีนที่เป็นกรดอะมิโนที่มีโมเลกุลขนาดเล็กจึงสามารถดูดซึมผ่านลำไส้เล็กเข้าสู่ร่างกายได้อย่างสะดวก ทั้งที่ น้ำย่อยในการสร้างโปรตีนมีปริมาณต่ำนะฮะคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานเนี่ยพบว่าระบบการย่อยไม่ดี การย่อยโปรตีนต่ำมากเพราะว่าน้ำย่อยในการย่อยโปรตีนที่มาจากตับอ่อนนั้นมีปริมาณไม่เพียงพอ แต่ตัวกรดอะมิโน myzegrain นี้สามารถ ที่จะถูกย่อยในภาวะที่มีคุณภาพและปริมาณของน้ำย่อยโปรตีนต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงสามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้อย่างเต็มที่ 100% แล้วเขาก็จะเข้าไปทำหน้าที่ในการฟื้นฟูอวัยวะทุกส่วนของร่างกายรวมทั้งตับอ่อนด้วย นี่เองนะครับจึงเป็นจุดที่จะสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่เป็นเบาหวานได้อย่างดีตรงที่เรียกว่า เมื่อบริโภคอะมิโน myzegrain เข้าไปแค่เพียงวันละ4เม็ดนะครับเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดหลังอาหาร แล้ว ร่างกายจะสามารถฟื้นฟูตับอ่อนได้จากการที่มีตัวกรดอะมิโน9ตัวนี้แหละเข้าไปฟื้นฟูตับอ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ร่างกายสามารถที่จะ มีอินซูลิน ในปริมาณเพิ่มขึ้นและคุณภาพดีขึ้น นะครับทำให้การควบคุมน้ำตาลมีประสิทธิภาพดีขึ้น รวมทั้งฮอร์โมนกลูคากอนในการสร้างกล้ามเนื้อ และการสร้างน้ำย่อยโปรตีนก็จะกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้งหนึ่ง แต่มีข้อแม้อยู่ว่าคนป่วยเบาหวานนะครับก็จะต้อง ควบคุมอาหารถูกต้องด้วยนะฮะ นอกจากทานตัวแอมโรไบซีเกรนแล้วอาหารทั้ง3มื้อ <coughs> ที่ทาน ข้อที่1ควรจะเป็นแป้งที่ไม่ขัดสี ก็คือข้าวกล้องหรือข้าวที่เป็นพวกข้าวซ้อมือทั้งหลายเพื่อจะให้การดูดซึมของแป้งเข้าสู่ ร่างกายหรือดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายนั้นเป็นไปอย่างช้าๆ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจำกระทำและก็ต้องควบคุม รสชาติอาหารให้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเป็นรสอ่อนๆนะครับอย่ากินอาหารรสจัด และกินอาหารในปริมาณที่พอเหมาะพอควร หลีกเลี่ยงเรื่องของอาหารที่มีน้ำตาลสูง มีแป้งขัดขาว พวกวุ้นเส้น พวกน้ำตาลจากผลไม้บางชนิดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องควบคุมอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานและต้องการควบคุม โรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถฟื้นฟูตับอ่อนให้กลับมา สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยตัวแอมโนไบซีเกรนของศูนย์ซีเกรน ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนนะครับ ทานต่อเนื่อง 3 เดือน ตั้งแต่เดือนแรกขึ้นเป็นต้นไปเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าการควบคุมน้ำตาลท่านจะเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยมากขึ้นมากขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทางศูนย์ซีเกรนเราขอนำเสนอนะครับ ตัวแอมิโนไบซีเกรนเป็นกรดอะมิโนจำเป็น 9 ชนิด ที่ร่างกายต้องการอย่างยิ่งยวดเพื่อในการซ่อม ฟื้นฟูอวัยวะทั้งหลายในร่างกายรวมทั้งตับอ่อนด้วยในคนที่เป็นเบาหวาน ก็หวังว่าผู้ที่เป็นเบาหวานทุกๆท่าน ตอนนี้น่าจะมีทางออกที่ดีแล้วล่ะครับ การบริโภคตัวแอมโนไบซีเกรนนี่ง่ายมากเลยครับ นะฮะทานวันละ4 เม็ดนะครับทานวันละ4 เม็ดจะแบ่งทานยังไงก็ได้ตามสะดวกจะทานเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนครั้งละเม็ดก็ได้ หรือจะทานเช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเจาะจงเวลาในการทาน เพราะมันไม่ใช่ยาแต่มันเป็นโปรตีน และมีโปรโมชั่นด้วยซื้อ 3 ขวดแถมฟรี 1 ขวดนะครับ ท่านผู้ชมที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้สามารถติดต่อโดยตรงมาถึงผมได้เลย ตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอนี้ ผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ จะผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้ผ่านทางไลน์ก็ได้ หรือมาพบกับผมที่บ้านผมเลยที่ศูนย์สุขภาพนี้ได้เลย ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับดังนั้นท่านใดที่สนใจในการที่จะควบคุม เรื่องของเบาหวานอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความเป็นจริง เพื่อเราจะได้ไม่ต้องกินยาเบาหวานไปตลอดชีวิต สามารถควบคุมน้ำตาลได้จริง แต่ท่านก็ต้องเป็นผู้ที่ควบคุมอาหารได้ดีอย่างแท้จริงด้วย โดยใช้ตัวแอมโนไบซีเกรนเป็นส่วนที่จะช่วยในการฟื้นฟูตับอ่อนให้กลับมาเป็น อวัยวะที่แข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ หวังว่า แอมโนไบซีเกรนจะเป็นอีกผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมของท่านผู้ชมทั้งหลายอย่างแท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ